เลยลืมก่อนนั่น
สวัสดีค่ะ
พี่ว่านซอยแน่เขาลอกมาปลา
มาพ้อกับFamily Fors มื้อนี้พามาเก็บเห็ด
ไอ้อุ้มมันออกมาทรมานพี่วัน
มื้อนี้ มาเก็บเห็ดดำ พี่น้องเบิ่งเห็ดดำ เคยเห็นบ่หมู่เจ้า
ดอกบักใหญ่
ป้าโถไม่ได้ข่อยเอาซ้อนแต่พุ่นน่ะ มึงแน่พุ่นน่ะ หมู่เจ้ามึงดอกเห็ดดำ
ไอเซล
เห็ดดำเห็ดดำนี่แหละเขาเอิ้นเห็ดดำนะ วันดู
วนแล้วแล้วเขาได้ดอกนั้นอย่างใหญ่พี่วันน่ะ
ดูดอกเห็ดฉัน
ถ้าได้เยอะก็อุ้มอีก
มาที่เด็กถ้าไปเอาปล่อยให้ก้อนไปหา
ถ้าได้หลายก็อุ้มอีก
พี่วันพี่ซันนี่มันเป็นยังไงมันก็คือยังขี่ควายนี่แหละน้องสีสันเหรอ พอถามไม่อุ้มพี่มันก็จะเป็นกกอยู่นั่นเลยว่าเออไม่ได้กินดอกบุรีสนอง
เบิ่ง
เห็นบอกคือกันได้ไหม
มีรอยตัดเต็มอยู่นะคะคอย
กันได้ไหม
อุ้ยได้อยู่
อุ้มดู
ไหน
มันอยู่ยังไงอ่ะ
อุ้มดู
ว้ายทำไมพี่โอนเห็นล่ะ
พี่ออนเห็นแบบง่ายมากเลยอ่ะ
อุ้ย
ดู
พี่กันเราสองตาเราสี่ตาเด้
เอาถุงใส่กัน
ที่ตากกับหัวก็มาเทแรกดอกคำไหนนี้
อุ้มอย่าทำมันแรงขนาดนั้นคุณน้อง
อุ้มต้องเขี่ยดูดีๆเอามือเขี่ย
เคลียร์ดีๆได้น้อง
อุ้มก็มีไหนคือกันเหรอ เอามือเขี่ยดีๆมันต้องอยู่น้ำกันนี่นะมันอยู่บ่ไกลกันหรอก
ป๊าดมึงพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่าซ้อนพี่วันตัดไปแล้ว
เหมือน
เนี่ยเห็นไหมมีคนตัดพี่วันมาตัด
พี่วันตัดเลย
โอ้นี่ไงนี่
ตายัง
อุ้ยพี่ออนเอาเวทำไมพี่กันขามาพี่กันไม่เห็นนะ
เดี๋ยวมาคุโลกนี้เป็นหนักเลย
ไอ้น้องอุ้มหาเสบียง พุ่นน่ะผู้เพิ่นหูจักหมองเพิ่นฝ่าย่างบึดบึดบึด พี่ล่ะพี่น้อง หมู่พามาหมู่น้องมาน้ำกัน นะ ถ้าเกิดมาหาเห็ดดำ น้องอุ้มก็เดินแรงแรง
พี่ออน
มันจะเหยียบ มันจะเหยียบมันได้อุ้ม
พี่ออนทำไมต้องไม่เห็นนะ
ทำไมอุ้มไม่เห็น
พี่ออนได้เยอะปะ
เฮ้อก็แค่ก้อนนั้นแหละ นิดเดียว
อ่ะ
ดูไหม
เอ้ยเฮ็ดจูไหม
เออเอา
พี่ออนเอาเฮ็ดจูแต่อุ้มไม่เอา
เอาดอกตุ้มๆดอกเล็กๆล่ะ
พี่ออนเอาไปตำน้ำพริก
<laughs> อันนี้ก็เห็ดทั่วด้วยพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นเห็ดทั่วฝรั่ง นี่ <laughs> เดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวไป นี่เห็ดทั่วฝรั่ง ทางปุ่นกับห้องเอิ้นกันกรีดกรีดอยู่ปุ่นทางปีอาญาเลยประสันอุ้ม ไปทางนู้นเรา <laughs> แลน <laughs> ทางนั้นบอกว่าย่างไหนเลยประสันวะแลนเด้อ
พี่ อันนี้พี่น้อง
พี่น้องผู้เจ้าเมือง
โอ้แค่คนที่ออกหัน
ผู้เจ้าเมืองเห็ดดำ
เนี่ยนี่แม่นเบิดเนี่ยพูดอะพูดอะพูดอะเป็นก่อเอาไหมอยากเอาเลยอยากเอาเลย
พี่น่ะ พี่น่ะ พี่น่ะ
มาดอกเอาแล้วเล่น
อุ้มเร็วๆ
ไปเอาเพียแม่นบอกที่ทางล่างเพียเพียดอกหนึ่งเพีย
ปานมึงผู้เจ้ามึง
คุณอะ
ทุกข่อยตื่นเต้นทุกข่อยบ่เคยเห็นเห็ดดำหลายปานนี้
คุณอะ ขาด อีกมองนึงอันนี้แค่จิบจิบมองคุณเจ้าสิบ่อยากสิผ่านเลย
บ่ ป้าพุ่นน่ะวันลงไปพุ่นน่ะ
พี่คุณอะคุณอะ
ลงไปที่ลงไปเลย
อุ้ย แม่นหมดเลย เก็บเลยเรา โอ้ยมันคือหลายคักหลายแน่แท้
มา
หลายมามือ
เขานี่ มาพี่เจ้าพี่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 ข้างหลังพี่ออนแม่นบ่พี่น้องมาพี่
บ่ต้องเบิ่งไก่เลยอ่ะ
บ่ได้เว้าเล่นเด้นี่
พี่จะนี่ไอ้พี่ว่าหนูป่าแบบนี้แล้วเขียนได้เหรอ
สู
ฮะ
ป้าปวดโพบักโมบักแตงไอ้นางอุ้มมันเฮ็ดอีหยัง
พี่มีนั่นละ มันเห็นเห็ดคือกันน่ะ เขาบอกเรื่องทางนี้ผมบ่ได้มาเบิ่งเพราะว่าข่อยเบิ่งแต่เสี่ยวนี่
แม่น หมู่เจ้ามันเป็นตะเงือแต่มึงก่อเฮ็ด
เนาะ
หมู่เจ้ามันก่อเฮ็ด
เบิ่งคาแกะเห็ด
เขาบอกเลยเขาเจ้าว่ามาเขาเจ้าสินอนไห้มื้อนี่
เบิด ก็ยังว่าบอกผัวว่า
เจ้าเบิ่งเน็ตข่อยนี่น่ะ
เขาวันเกิดข่อยเจ้าให้ข่อยไปเลย
น่ะไอ้นี่น่ะน่ะไอ้นี่น่ะ
น่ะพี่โอเป็นไง
Ser du svamp?
โอเค
แม่น
แม่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ก็ขี่แต่มาม่าสิว่าได้เอ๋ ขี่
โอ้ยตายตายตาย
เก็บเลย
เก็บเลยเก็บเลยสิ
เขาบอกแล้วพี่แม่นเบิดพี่อันใหญ่พี่พี่พี่แม่อ่อนพี่แม่นเบิดเด่นพี่ได้พี่เป็นกลุ่มนี่พี่พี่พี่ไอ้พี่
อืม
เขาบอกแล้วมึงมีบ่มีไผมาเก็บ
คนบ่รู้บอก
โอ้ไม่ได้พี่มาเก็บที่ผมเดียว
พี่มึงเจ้าเบิ่ง
บอกคนหลายก็บ่ได้ บอกก็คนกันเห็นนี่ล่ะ
บอกได้ได้ดับได้บัดนี้
นะบ่บอกคนหรอกเนาะเฮาก็มากันเองนี่แหล้ว
บ่ มากันเองมันก็นี่ล่ะ เขาเจ้าก็พากันไปเก็บแน่
บัว
ยามไปกินน้ำผู้อื่นเขาคิดแค่ตังค์เขาเก็บเอง
แม่น
เบิ่งป้าดโถ
ตัดพยายามตัดขา
มันเฮ็ดเป็นมันไปตัด
ไม่เป็นไรครับเห็นนักอุ่นดิอะไรไหนที่บ้านคนเดียวเขาเบิดแล้วไปหากิน
แม่บ่อยู่มีผู้ใดเฮ็ดแม่เอาไปนะ
เบิ่งสภาพหน้าน้องเจ้าก่อนที่จะไปเฮ็ดเห็ดเนี่ย มันมาเก็บเห็ดให้เจ้าได้ก็ถือว่าบุญแล้วหนูน่ะ
นั่นเด็กนะโอ้ยอยู่ขวาขาขวาเจ้านี่แม่ นี่แม่นั่นแม่ก้อนนั่นแม่
หนูเป็นคนเบิ่ง
ป๊าด
นี่แม่นี่แม่ก้อนนึงหญิงให้แม่ก้อนนึงน่ะ
ตาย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 พ่อแม่พี่น้องข่อยมาเงิดเฮ็ดแท้
เอานั่นพี่อ้อนยังเหยียบเห็ดแต่ว่าตายว่าข้างหลังก็บ่เอาดอกคุณ โอ้คุณละคือคน
หนูว่ามันจะมาเอาปอที่นี่
ลูกเคยเจ้านี่อยู่ด่าคุณ
ข่อยก็หาเอาแต่อันมันเป็นกอแล้ว
เอาหนูมันหัวมันดึงเอาหัวข่อยนี่หักมันบ่ได้ นี่ไหมขามันเสียบให้
มันต้องปาดเอาเลย
กายมัน
อันเลือดมันก็โตหน่อยแต่
เก็บเห็ดอยู่ด่ากันเลยเดี๋ยวนี้ ไอ้อุ้ม มาทางนี้อุ้มมาทางนี้เยอะแยะ
นี่ดอกนี่ดอกน้อยหนึ่ง ว่าถ้าข่อยกระยางเข้ามาข่อยเดียวมึง
ป้าเต็มเลย
โอ้ย
อู้ อุ้มมันเต็มเลยเนาะอุ้ม
พี่ว่านี่ใช่ไหม บ่แมน อ้าวไปนางเอาอย่างเห็ดเนี่ยเห็ดไตเบียร์ตัวบอก
เก็บเห็ดไตเบียร์มา
อุ้มไม่รู้เก็บอะไรอ่ะ เต็มถุงเลยนะทำอะไรเหยียบเห็ดต่างหากที่นางหนึ่งใช่ไหม แม่มันบาน โอ้ ใช่ไหมแม่มันบานมันถึกแดดมันได้ แกงนี้แค่มันดอกงามอยู่
มาในห้อง
มันคิดมันเยอะ
ไป ตายตายตาย
เดี๋ยวหานี่แถวนี้ยังนี่ออกบ่ฮะ
ถูกเลยใช่ไหมพี่วัน พี่วันเก็บถูกเลยใช่ไหม
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วน่ะมันบานไงมันถึกมันบ่ถึกนะผม
มึงมันขึ้นอยู่น้ำเนินยังสิ
ดู
นายอุ้ม
ค่ะ อยากกระดอกเห็ดดอกล่มเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม
ป๊าด
นี่จ้า
เป็นดอกบานๆสว้ยๆอุ้ม
โอ ยเนี่ยไปแกงเห็ดนางฟ้าค่ะเห็ดนางฟ้าเด้
เออมันเนตรนางฟ้าเลยนี่ของพี่ก็ได้เต็มเลยนะ
อุ้ยอุ้ยไม่ได้ทำไมเขามาหยาบนางสอ
อย่าเหยียบเห็ดเด้อนาง
เดี๋ยวเหยียบเด้อเบิ่งดีๆเด้อ เนี่ย
พี่ออนได้ทำไมพี่ออนได้เยอะ
แม่นี่หลี
ก่อน
ว้าย
อย่าเมาเดี๋ยวไอ้คนนั้น
ว้าย
ใจเย็น
เหยียบเหยียบเหยียบแม่นเบิดเหยียบเหยียบได้ฟังคุณนะ
ไอ้อุ้ม
พี่ออนอย่า
อุ้มอันนี้ของพี่
อันนี้ของอุ้มพี่ออนอย่าอันนี้ของอุ้ม
โอ้ my god ใครว่านี่แม่นเบิดนี่หาลงไปขอบ่เก็บอยู่นั่น
โอ้ my god พี่กันเอาลูกเก็บเก็บเอาเก็บเอา
ป้าพี่น้องเมือง ผู้เจ้าเบิง โอ้ shit
พี่ออนอย่านะพี่ออน
โอ้ shit โอ้ shit ป้าเห็ด
พี่ออน
ยอด
ระวังเด้อทั้งหลังพี่ออนเต็มเลย
โอ้ my god ไม่รู้จะเอาอันไหนอ่ะ
ถอยหลังมาแห้งเด้อ ถอยหลังมาเชียร์ไทยได้ล่ะ
โอ้ย เอ้าจนสิเหยียบ
เนี่ยหนูถึงบอกว่าจะเพิ่งถอยให้น้องขุดก็
แม่มันอุ้ม มันใช่หมดเลยได้อุ้มนะโอ้ยโอ้ยเหยียบแล้วลูกลูกเหยียบเห็ดลูกลูก
อย่าเหยียบเทวเทวอย่าเหยียบ
เทโอเทโอเวียนเวียนใดด่าประเด็นซีดัน
เนี่ย gå andra håll gå andra håll
เกี่ยวประเด็นนั้นน่ะซีดันเยอะ
เดี๋ยวร้านลงไหนดิ
ห้องแห้งหลายหลานสิให้
Gå på andra sidan ลูก
โอ้ตายแล้ว
อุ้ย กันแต่อุ้มเกียงมาให้กิน
<laughs> นางอุ้ม นี่อันดอก
พี่กันตั้งใจช่วยอุ้มเก็บเยอะ
อุ้มนี่ดอกแบบนี้เนี่ยเอาไปลาบเนี่ยเนาะ
ลองน้อยๆ
แซ่บ ดอกน้อยๆ
ทิ้งรากมันไว้
ทิ้งว่างมันไว้ให้มันเกิด
ๆวันไหนพี่การไปบ้านอุ้มก็เมนูเฮ็ดทางนั้นแหละ
เมนูเห็ด
ไม่เนี่ย นำภูมิใจเสนอเมนูเห็ด
ต้มเห็ดผัดเห็ด แกงเห็ดทอดเห็ด
ตอนที่เรามามันยังบ่ขึ้นเนาะอุ้มเนาะ
อันนี้แบบอย่างวะ
โอ้ตอนที่เรามาน่ะ พุ่นนะย่านหมูน้องเขาเก็บเอามึงเก็บเห็ดกองไว้สิ
โอ้ทิ้งเลย
ดู อุ้มเอาเท่ากันเขตไว้นะ
ฮัลโหล
อย่ามาเอาของอุ้มนะ
ฟังหนูมีอยู่จะเก็บเลย
ไอ้น้อง
โอ้ my god
มึงไอ้น้องโอ้มันหนั งคุมไว้
มันนางขวางไว้เลย
อย่านะพี่ออนนะอย่านะ ออนอย่านะ
หนูสิบ่ขยับนี่เป็นยังได้ญาติบ่รู้อยู่หม่องใดแน่ทั้งหลังทั้งหน้า
พี่กันดีๆนะ
เสร็จแล้วเอาไปลวกเนาะนี่เนาะ
โอ้ยเนาะป้าติโท
ป๊า
ดูพ่อแม่พี่น้อง
ด มึง
โอ้ยดูนี่ติดเต็มเลยนี่โอ้ยดูนี่อย่าเด้ออย่าเอาของข่อยเด้อ
นะภูมิใจน้ำเสนอ เอาอุ้ม โอ้น้องข่อยก็ได้
อย่าเด้อ ไม่หวงอะไรเท่าเฮ็ดเด้อ
เอาเอ็ดไทยซะสันเอาเก็บ
เอามาถ่ายช่วยๆนะคะวิธีเก็บแล้วก็เก็บอย่างนี้เลย
เบิ่งขาคนนั่งเก็บเห็ดพ่อแม่พี่น้อง
กลัวเขาแย่งหลายนี่
ประเด็นบ่เป็นหยังเด้เอาไปกินน้ำกันพร้อมเด้ซุ้มญาติกันนะ
เป็นญาติ
ซุ้มบ่ญาตินี่จักไว้
ญาติ ญาติเสร็จแล้วเอาไปกินน้ำกัน
ประเด็นญาติแล้วนี่ถ้าเป็นยังกินหิว
เดี๋ยวก็พัดน้ำมันหอยไปเดี๋ยวก็เฮ็ดแกงไป
โอ้ยไม่ได้
เอาอุ้มมันคือสวยแท้อันนั้นน่ะ
เอาแน่นอนละเนาะ
ป๊าด
โอ้ยเอาเล็กด้วยเหรอ
แน่นอนละเนาะพี่วันจิ้มให้อุ้มเอาเด้พี่กันอันเล็กอร่อย
ปุ่ นทางปุ่นมึงเขาได้ดอกใหญ่มึงเขามุบมิบมุบมิบอยู่เขาให้เขาเก็บเอาอยู่นี่เขาไปเอาดอกใหญ่มัน
แอ ม ฟังนั่นน่ะทำไมเงียบเธอล่ะ
เขาให้เขาเก็บแต่ยังว่าเขาให้เขาเก็บเอา
อุ้ม มึงเอาตรงนี้กับพี่
พี่กัน
อยู่นี่
ไม่อุ้มอยู่ตรงนี้กับพี่ออนนะอยู่ข้างหน้าหน่อย
เออพี่จะไปจัดการเขา
พี่จะไปจัดการข้างหน้าก่อน
พี่กันเตรียมถุงยังพี่กันเปลี่ยนนะ
ยังเอาไม้ถุงนึงก็ได้
เอามาเอากระถุง
พี่จะไปแย่งพี่วันข้างหน้า
พี่กัน อย่าเหยียบนะ
ไม่จะไปก่อกวนข้างหน้า
กันทางหลังก็มีเนี่ยยังไม่ได้เอาเลยเนี่ย
แม่มอยู่มาหอดหยาบัดนี้ข่อย
กูไม่สนแหละเอาอย่านะคอยไปล่าง
นิ้วหอดเนี่ย มันหาแต่แนวลำบากกับเจ้าของเนาะ
ผมก็ไม่รู้แหละทางดินสักอย่าง
อีนางอูมันยุ่งหอดหยา พี่ออนอย่านะเมืองนี้น้องกันมันจะเก็บบ่เหมือนมันไปอาดลาด คนขี้ข้านเก็บเห็ดด้วยนั้น
อย่า พี่กันไม่เอาเลย
โอ้ยเสือกูมาม่วนแต่เนาะบัดนี้ ผู้นึงมาบอกให้เก็บอยู่ทางนี้ผู้นึงไปเอาทางพุ่น
พี่กันไปเอา
อุ้ม เอ้ยเก็บอยู่ดากอุ้มก็ได้ <laughs> เธอทำไมต้องเอาของน้อง
อุตส่าห์เฝ้าเก็บเลยนี่
อุตส่าห์เฝ้าเก็บให้เอ๋น้ำเนี่ยล่ะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
หวายเต็มถุงอะยาเลย
มันเจ้ามึงเฮ็ดดำ ป้ามันสิอีนางอุ้มว่าเอาถุงอันอีแก่มาอันอีเกียมาใส่อันเอานี่มันสิแม่นอีหลีตัวนี้
แมน
ป้า
อ่อนล่ะไม่เชื่ออุ้ม ให้คอยออกแล้วปักคักซิดเลยอ่ะ
มันเจ้าเบิ่ง ตายแล้วสิว่าเต็มอีหลีติละถุงอันนี้ข่อย
วายบ่พอน่ะ
ฮะ
วายกินตลอด หน้าหนาวแน่นอน
เขามีแต่ดอกใหญ่ๆเดี๋ยว ทำอะไรกันว้ายว้าย
เงืดหลาย เงืดหลาย
ลูกว่าเก็บไปสองคนเนี่ยพี่นี่
สูกระเจ้าสิบ่เงินเฮาติสูของเฮ็ดหยังทางนี่ว่าสิว่าฝรั่งเขาสิว่าท่านี่มันพากันห้องเฮ็ดหยัง
คิดว่าเกิดยังขึ้น
เออ
มองนี้คุณ
สุกี้ดิหยัง
เอาพี่ออนมาย่างหนูเร็วๆคุณแม่นเบิดเดี๋ยวพี่กันเอานี่นะพี่กันเอานี่นะ
ป้า มึงดอกเฮ็ด อย่าเก็บเด้อนั่นดอกเห็ดตายเบื่อเด้อน่ะน้อยๆน่ะ
บ่แม่นนี่
อัน นี้รู้อยู่จ้ะรู้อยู่
แม่นเออนั่นแม่นเก่งมากพี่แกน
รู้อยู่ เบิ่งเป็นอยู่พี่วันบอก
ดอง จะได้บ่เนี่ย เขาได้ก็ได้คือกันได้น่ะ มันยอมมันแยมอยู่เนี่ย มันย้อมมันย้ำลงมันแม่นบ่นั่นเห็นนั่นน่ะ
เป็นยังดอกหนูบ่ตายดอกไอ้อุ้มตาย ไอ้อุ้มบ่ไปเฮ็ดงานนี่บ่ต้องถามเด้อไผขาหนูแท้ๆ
เก็บเห็ดตายเบี้ยผสม
บ่แม่นเด้ขาเจ้าของเองหาพร้อมเด้
ออนมาพี่ออน ออนมาพี่ออนให้
โอ้ยมึงอันนี้เห็ดเบี้ยได้พี่น้องเห็ดเบี้ย
แล้วนี่ออน มาพี่ นี่แหม
โอ้ยพี่วัน
นี่แหมสองก้อนนี่ โดยลายตัวใดลายเลยนั่งอุ้มอ่ะ
แม่ ม ตา
ให้พี่ออนนำ
ด
รับกันเอา
โอ้ยตายแล้ว
อุ้ยตายแล้ว
อันนี้เห็ดตายเบีย อันนี้เห็ดกินได้
โอ้สุดยอด
อุ้ม
โอ้ my god
เดี๋ยวพาเชื่อมันไว้ก่อน
ย่างคือไปเบิ่งเพิ่งนี่นะเพราะว่ามือนี่มือน่ะเขาเห็นอยู่นี่สองสามก่อนบ่สิว่าเขาลงมา นี่เดี๋ยวดอกนึงนะ
จ้ะ
ตกใจเลย
ดีๆมันอยู่น้ำเห็ดเบือก่อนดอกนึงอะเห็นบ่
สุดยอด
อุ้มพี่
มา
พี่น้องเจ้า
กดแล้วมามุยเลย
เมืองน้องข่อย
เงืดหลาย
มึงดู
เงืดสอง
ดอก
เจ้าเมืองน้องข่อยมันย่านข่อยย่านเห็นมัน
คนนี่แหละ
พ่อแม่พี่น้อง
บ่อยากก็ไปถึงมาก
โอ้ยเอาทางนี้ก็ได้ อุ้มไม่อุ
เง้ืดหลายสองคนพี่น้องคู่นี่
ม
แม่นบ่น้ำอ่อนมันเป็นมาน้ำดองนี่จะดอกไง มองนี้ก็เคยออกมองนี้
อุ้มเอ้ยอุ้มบ้านเมียงเสียงของ มวนเลยพี่น้อง
เงืดหลาย อันบ่มวนอย่างนี้มวนเก็บเห็ด
มวนกลุ่ม มวนเก็บเห็ด ปวดพวกบักม่วงบักแตง ถุงใหญ่อยู่ใส่บัดนี้
มาญาติเห็นหาถุง
เยี่ยง
น้ำแป้นหลักกันยัด
โอ้ยตายตายตาย
โอ้ยเป็นเมสโลกัสอ่ะ
อุ้มมันคันเด้อุ้ม
การคันแล้วเจ็บ
ฮะ
มันดาดเด้
เจ็บ
เจ็บมันแล้วมันดาดอันต้นอันเนี้ยต้นนี้หยังก็ฮะ
ดาด มันห่อนมันดาดแล้วมัน
ต้นนี้หยังวะ
มันรู้จากบ้านเขามันอย่างนี้
เอา เจ็บเจ็บเจ็บ
อย่าเกาอย่าเกาแห้งเกาแห้งแสบอดเอา
แสบข้าวเดียว2-3 นาทีก็พอ
แม่นเดี๋ยวมันก็หายอันนี้นี่นี่นี่หมามุยเขาเอิ้นต้นหมามุย
เดี๋ยวมันก็หาย
อะเจ็บเลยอ่ะ
โพดโพหลายจังซี่ล่ะ
<laughs> มันจะเป็นคลิปที่ฮามาก เป็นลม
ยิงมึงยุ่งขนาดเป็นกอ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย
เอาเห็ด
ตุกค่อยพ่อเฮ็ด
คุณอ่ะ
โอ้ย ปาดมึง
หาพี่ เดี๋ยว
ผู้เจ้ามึง
เอาเป็นกอเป็นกออยู่
ผู้เจ้ามึง
เห็นว่าทำไมเกิด
แม่นหมดเลยเด้อนี่พี่น้อง
จองเราได้เนี่ยเพราะแม่นหยังนั่งนี่
มาเก็บ
เออ
ล้อจอง
ถ่ายเลยทางถ่ายเลย
พี่วัน พี่วัน
ปาด
พี่กันนอนเลยนอนสวบเลยพี่กัน
เก็บ
เก็บได้ปะนี่
ไม่ใช่อย่าเพิ่งเก็บนะถ่ายก่อนนะงาม
อ่ะถ่ายไปก่อน
นางงามก็เห็น
นางงามกับเห็ด ผู้พ่อเห็ดผู้คนพบเห็ดนะจ๊ะอันนี้ป่า
ผู้คนผมเห็น
private นะจ๊ะ
พี่ผู้หนึ่งนอนคู่ไป
อย่านะ
ป่า private นะจ๊ะ
อย่านะ
เดี๋ยวถ่ายอุ้มกับพี่วันก่อนกับพี่อ่อน
พี่วันเก็บ พี่กันพี่กันพี่กันเก็บเยอะๆพี่กัน
ป่าพี่วอนนะจ๊ะเนี่ย
โอ้พระเจ้า
เดี๋ยว
ปลูกไว้เองนะจ๊ะปลูกไว้เองนะจ๊ะ
หันหน้า หันมา
ปาด
พี่กันพี่กัน พี่กันรีบพี่กัน
ดอง
เร็วเร็ว
พี่สนี่มาพี่ดอง
พี่กัน
จะมาเข่าเฟรมทุกข่อยดู
ได้แล้ว
พี่กัน
จะว่าบางได้เดินนี่
เร็ว เร็วเร็วพี่ซันนี่
เอาเก็บบัดนี้
อย่าฟ้าให้ดองมาก่อนว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาแล้วมาเบิ่งน้ำกัน มาเก็บซอยกัน
พ่อแม่พี่น้องคุณอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว บ่แม่ไม่ได้เหยียบ เจ้าเบิ่งดูพี่
นี่มาแม่
พ่อเด็กน้อยพากันเหยียบผ้า
เอาเก็บแล้วเด้อ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปแม่
อ๋อ
ข่อยบ่เคยพอเคยเห็น กับพี่ไก่เดี๋ยวข่อยมาหับข่อยจะไปหับลูกเจ้า
อ๋อมันคือเป็นจังซี่
พี่อ้นถ่ายตอนวิ่งมาไหม
ฮะ
เออ
พี่อ้นไม่ได้ถ่ายตอนวิ่งมา
ฮะ
มาแล้ว
ป้าพ่อแม่พี่น้อง
มาแล้ว
ข่อยก็ว่ากันเหรอวะ
โอ้ยเอาแม่อุ้มเอาแม่เอาแม่
พี่วัน
เก็บแม่อุ้ม
เก็บอยู่นี่เด้เก็บไม่ทันเดียว
เขาทงไหมเขาทงมีบ่ทงขยะเบิดแล้ว
มีแป๊บเอาเลยดึงเอาเลย
มันออกบ่ได้เด้
ป้าเก็บซอยกันนะ
ดึงไปเลยเพราะว่ามัน
พี่วัน
พี่น้อง
ยังไม่เต็ม
พี่วันเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่มันมาออกไงมันอยู่ใต้นี่ไง
โอ
มีอ้ยู่
ยพี่วันนะ
ได้จุ่มนี่เลยกลับบ้านเลย
พี่กันเร็วๆพี่กันเร็วๆ
นางมึงใหญ่โลภขอลอง
เอาไปกิน
พี่วันดีแล้วมันสิได้ไปล้างเจ้าสิได้กินซื่อ
บ่แมนเด้โอ้พี่บ้านนางละเหนื่อยนางละเมียมันสิว่า
โอ้
โอ้ my god
เออเออตายตายตาย
แม่ต้องกระโดดหูเพชรนี่แหละ
เออ
ยืดหลาย
เซรามีดจังได๋สิหมดมีด
ป้าดมูเจ้าเบิ่ง
เจ้าเบิ่งอีพ่ออีแม่
ฮะ อีพ่ออีแม่เป็นตะเมือดงอหมอแตกวะ
พี่ไก่เดี๋ยวคนมะนาวอยู่ผู้เดียวจนไฟเซ
เอาพายเซเลย
อุ้ยสี่ถุงกลับบ้านอ่ะพี่ออน
ป้าด
เอออุ้ย
อันนี้เป็นป่าสงวนเด้อพี่น้องนี่ <laughs> ป่าเห็ดสงวน
บ่แม่นอย่าให้เห็นหน้าเด้ออย่าเห็นหน้าก็
ป้าคอย
บ่
มาเก็บเด้อป่าสงวน
บ้า บ้านบ้าป้าบ้านเพิ่งว่าจังไหนบ้านป้าข่อยเด้นี่
เออป่า
ข่อยเป็นเจ้าของ
พ่อแม่เป็นเจ้าของ
สงวน
สวน
จะเป็นเจ้าของสวนเองแม่นบ่
เมื่อกี้นักอุ้มมันเปล่ามึงอย่าเฝ้าหลายเถาะถุงมือขาดมึงกับบ่นี่
นึกหลาย
น้องกู
ไปหัวขวัญซะดอกอุ้มเอ้ยอุ้มอุ้มอุ้ม
มันเคยเห็นเนาะ
ไหลสิ
อันเนี้ยของชอบนางเลยไง
เฮ็ดอะไรก็ไม่สวยเลยเพราะเฮ็ด
มัน
เออใช่นางยอมรับเลยอ่ะไม่มี
นี่เฮ็ดนักอุ้มไป
เห็ดนี่มันแสบแม่นอยู่เห็ดนี่มันแสบอีหลี
เห็ดไหนอร่อยเท่านี้เลย
ฝรั่งเขาสิว่าสู้นี่มันกันเฮ็ดหยัง
มันเดียวมึงบักอันนั้นมึงว่าเฮากินอีหยัง ซุมนี่มันเป็นอีหยัง
ก็ ว่ายกระดอกกระเดียอีนางอุ้มนั่นล่ะ
มันก็คือสิคิดเอาผัวตีเมียบ่สิเสีย
บ่มีผู้ใดได้หลายคือข่อยดอกมึงข่อยเฮ็ดจังซี่ไว้ <laughs> มึงพ่อแม่พี่น้องมึงพ่อแม่พี่น้องปาดเสร็จแล้วกองโจโก้ไว้
บ่เป็นหยังนะน้องไปลักหยิบ <laughs> นั่นแหละหยิบง่ายเลยลักง่ายเลยวันนี้
ปาดแบบนี้เลยพุ่นน่ะ
พี่ออนพี่ออนนั่นน่ะพี่
พุ่นน่ะ
คุณละคนที่หัวกระต้าไปพุ่นเด้
ออนครับ ใครกระตาใคร
ดอก
ตาพี่วันเอพีโอสนี
บ่อยู่น่ะก็มีเลยไม้ไว้
ไม้ไว้ไปเด้
เลย
ก็ไปมันบ่เห็นเด้อบัด
อุ้มเฮ็ดคือกันกับเอื้อยนี่อุ้มมันจังได๋เห็นไปนี่
ทำยังไงอย่างนี้เหรอ
แหมมึงเฮ็ดจังได๋สิเอาได้
เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่
ออกไปเป็นก้อน
โอ้ยดามเป็นแผ่นอยู่พุ
แม่นแม่นเบิดพุ่น
ดี
โอ้ยมึงด่ามึง
ความโลภโอ้ยจะตั้งหน้าเจ้าดิ
พุ่นน่ะ
พี่ซันนี่
ฮะแต่ข้างหน้าก็เอาบ่เบิด
หุยตั้งหน้าเจ้าอยู่ยังเด็ก
เออ
ทั้งหน้าเอาไม่เหมือน
บ่นางเหลืออีกฝั่งหนึ่งเด้
อุ้ยถ้าเกิดพี่ออนไม่มานะอูพี่ออนเสียใจ
แม่น ฉันบอกเลยอ่อนเธอบ่มาเธอสิเสียใจมากเลย
ซวยเลยมื้อนี้แม่เสียใจ
โอ้ย
เสียใจบักอย่างคักเลยคันบ่ได้มา
คนสิได้ติดตามเธอหลายกับงวดนี่ล่ะ
แม่น
เขาจะขับพลาดคลิปตลกหกฮาของนี้มากเลยนะ
แล่น
คลิปตลก65ของอีน้องอุ้มนี่
อีนางอุ้มแล่นหูบ่
โอ้โห
เขาบอกว่าไอ้อุ้ม
ของ
เขาบอกว่าชวนให้อุ้มเข้าป่าบ่ได้ คลิปนี้สงวนหน้าห้ามให้เขาเห็น
น่าชื่นชอบเข้าป่า
เห็นไหมเห็นไหม
ชอบมากเลยอ่ะ
เห็นไหมวิธีการเก็บ ทำอย่างนี้ไว้นะพี่น้องแล้วก็เอาขาคุมไว้
ไม่ได้เยอะแต่ว่า
ป้า
โอ้โห
ขาคุ้มไว้นี่ข่อยหลายกหลายก็มู่ได้ ข่อยเป็นผู้พ่อได้นี่
หมูเจ้าเบิ่งข่อยนั่งคัดตมาดเก็บเห็ดเคยเห็นบ่
หนูอุตส่าห์ว่าไปญาติบางนั่นน้ำได้เด้น่ะหนูเก็บลิ้มให้แล้วเด้น่ะ
อุ้ยสุดยอดสุดยอด
ข่อยอุตส่าห์เอาอันนี้ได้นี่
พี่ออน
เขาข่อยว่า
ทำไมมือเจ้าไวแท้ ทำไมมือเจ้าไวแท้
อะไรวะ อะไรนี่สองคนเนี่ยเอียกับน้องนี่
บ่ทัน บ่ทันพี่ออน
แล้วเอามีดด้วนไงมาพร้อมได้นาง
ดูทั่ว เก็บมือไวมากเลยอ่ะ
มือด้วนเอามีดปะโตมานำเด้อ
โอ้ยหัวขวัญสะดอกมึงมีดข่อยมันยาวเด้มึงมีดดีนะ
เนี่ยครั้งแรกที่เห็นดอกเนี่ย
เอาอุ้มเอาเอาอุ้มไงยืมมีด อุ้มยืมมีดเลยเอา
พี่แกน พี่แกนกอทางหนาด้วย
โอ้ยหัวสะด
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออย่าเฝ้าเด้ออันนี้อย่าเฝ้าเอามันเด้อมันหน่อย
นี่แหละหนูบ่ค่อยอยากเอาบางอันน่ะมันน้อยแม่
เนี่ย เอามันหน่อยถ้าว่าเอาไว้ก่อนนะนางเด้อนี่เด้อ
เก็บเอานางเก็บเอา
เก็บไว้
นาง
โอ้
โอ้
ย
มึงได้ยินบ่หูน่ะ
เอานะปล่อยมันไว้
เอา มึงได้ยินบ่หูนะ
เอ๊ะ ได้ยินหูดับ
หูบ่ได้
หูดับ พอเห็นเฮ็ดแล้วหูดับเลย
งมเอาถุงมาซ้อนหน่อยสิ
เดี๋ยว
ถุงหนัก
พี่แค่เอาเองเลยนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาเอง
หมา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 
มา ลูกก็ได้ มา
ดังนี่ก็ปวด
พ่อเจ้ามึงน้องข่อย
อย่ามาเอาของข่อยนะ
เอาหยูหมดหยาใส่กัน หยูหมดหยาใส่ถุง
พี่แกนเดี๋ยว
ผู้เพียก็ได้เนาะเพียเป็นแต่
พี่ออนยิบใส่ถุงนี่ก็ได้นะ
เดี๋ยวจะสิยิบใส่ถุงเลยนี่ตัวอุ้ม อ๋อ
โอ้ยเนาะ
มีหม่องมีแนวแสบ่มีหม่องแสตู้แสบ่ละอุ้ม
บ่มีกับไปแชร์กับบ้านแม่ดิ
อ๋อเอาไปแช่กับบ้านแม่
โอ้ ย พี่ออนใช่ไม่ใช่บ้านพี่ออน
เอาไปแช่ไว้บ้านเดียวก็ได้ โอ้ยหนักเหรอพี่น้องข่อยหนักเฮ็ด
เก็บเห็ดก่อน
อยู่ใส่ละทางนี่พออีกบ่ อยู่ใส่อาญาอยู่พี่
คุณเด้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 
นางไม่ใช่นะนักเฮ็ดนางมันยืนกันนักยา
เธอเอานี่มาดู
ดูดิ
ถุงมาเนี่ย เดี๋ยว มาซ่อน
ป้าขันเอ่ยบ่ได้มานำมื้อนี้เอ่ย
เจ้าสีนางไห่แท้ๆละหญิง
เนาะเสียใจบ่อย่างคักเลย
เก็บเห็ดตั้งโดนยังมันขึ้นได้หน่อย
มันหอบไปแต่หยาเนาะมันไม่ได้หอบไปเฮ็ด
แกมัวแต่ลองวะ
เอ่ยหยอกหอบเอาหมดเลยดินี่อยู่ในนี่
มันหอบไปแต่หยานี่เนี่ยใต้นี่แม่นเบิดเนี่ยนาง
แม่วันมึงหยาไอ้หยาเลยพ่อแม่
เดี๋ยวต้นให้ลอยตามลมไปพ้นจะได้กระจาย
นี่ทางนี่แม่นบ่เด้
ขาวค่ะเขาออก
เก็บแม่นางนั่นเก็บเอา เอ้ยเนี่ยหนักแล้ว
หนูก็รักเลย
อันสองคนน่ะนะแห่งสิได้หลาย มันเก็บสองคนก็ยังหยาดเฮาหยาดอยู่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> จะเห็น
หนูก็งึดน้ำมันที่กันพี่อ่อนแกกับมันเอา
เงินนะ
ไม่อยากกินมีก็หนูเอาเลย
พี่สนี่จ๋า ขอถุงมือแน่
ถุงมือใหญ่มีอยู่ได้อุ้ม เอาอีกบ่ อยู่ใส่บุอันนี้มันทับอยู่พุ่นน่ะ
สนี่น่ะ ดูดิขาดหมดเลยเนี่ย
เบิ่งทาน้องข่อยนั่งเก็บเห็ด
ใส่ซ่อนเลย
ซ่อนสองโลด
มื้อจอมเบิ่งทา
เอาซะ ไม่ได้นะอันนี้เฮ็ดอร่อยเฮ็ดชอบเลยนะนี่
พนักงาน เห็ดนางมัก พุ่นทางพุ่น สิถ่าย เบิ่งพี่น้อง
ใบไม้ติดตัวผม
มึง เสียใจมื้อนี้อันนี้ถุงนี่บ่แม่นถุงน้อยๆเด้อนี่
บ่สักชั่วโมงเผื่อ พูดอะ
ปาดบอกเลยนะไม่กี่ชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงแล้วมั้งนี่น่ะ
โอ้มึงน่ะ
มึงดูพูดอะ
นี่ละจ้ะ
อันนี้นะคือจะพูดพูดบอกโม่บอกแตงแต่เนาะ
มาพี่ออนเอามา
มึงดูพูดมึงดูดำปืดพูดหญิง
ถ่ายละกัน ว้า
โอ
จะได้ละคนได้
้ย
พี่สนิพี่วันโตบางไง
มึง
พักกันยังหลินอยู่สามคน ดูแล้วพวกเจ้าเฮ็ดอย่างกันแบบแล้วมันปูดินขึ้นมาแบบเด่นแบบกูอยู่นี่ยังค่ะ
อุ้ยให้กูเลย
แม่ คุณแม่คุณน่ะ
หนูยางไปที่หลังนั้นอ้าว
โอ้แต่ละคนเบิดอันนี้แม่นี่เนาะเอาไปปิ้ง
เห็ดเจลไหม
เอาไปย่างเฮ็ดแจ่วเนาะ
จ้า ไม่ได้อยู่มันมีโปหนึ่งโปนี่อย่างงาม
หุ่นคนฉลาดเขานางเฮ็ดทันทีเลยนั่น
เฮ้ยดุละอยู่ไส
โอ้
ก็เก็บเสร็จแล้วก็ ค่อยเฮ็
ได้
เธอก็ต้องนั่งเฮ็ด
ดพร้อม
คนละหลายถุงเลยนะครับ
หลายกิโลเลยดิเนาะ
รู้หลายอยู่
ว้า
เบิ่งอันนี้ก็เพราะมัน
เฮ้ยดุละอยู่นี่ได้เหรอ
เต็มเลย
สุดยอด
ของพี่สนี่เป็นระเบียบสุดละ
อืม แต่
ของพี่วันกับพี่สนี่นี่โอเคแล้ว
อันนี้นี่ขี้ดินอันเนี้ย
พี่ออนหนูให้มาเก็บเห็ดหนูไปเก็บดิน
ไปดูว่าเหรอ
อันนี้ก็ดินอันเนี้ยของน้องอุ้มนี่
อันเขาแจ้งจับนี่บ่แม่นแจ้งจับเห็ดเด้แจ้งจับข้อหาลักดิน
อาทิตย์
เอาดินเข้าไปพอ <laughs> ขุดเอาดินไปนะ